เดือนกรกฎาคมนี้คู่ครองเป็น เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ที่ดีให้กับท่านได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ by เนเน่ พยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ ในด้านของการเงินนะคะ ดาวการเงินของท่านในเดือนกรกฎาคมนี้ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตราธิบดีค่ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีทางโหราศาสตร์หมายถึงว่ามั่นคงค่ะ ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะ เป็นช่วงที่การเงินของท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ เนื่องจากว่ามีดาวศุกร์มารออยู่ในเรือนการเงินนะคะ ดาวศุกร์คือเลขหกค่ะ อ่า ดาวศุกร์ดวงนี้นะคะ มาจากเรือนปัตตนิค่ะ ซึ่งคำว่าปัตตนิหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วน เพราะฉะนั้นแปลว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคู่นั่นเองค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่คู่ครองเป็น เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ให้ท่านได้นะคะ และดาวศุกร์ดวงนี้ยังมาจากเรือนวินาศด้วยค่ะ ส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์ได้เงินแบบลับๆ เช่นเงินแบบประเภทเหมือนเงินใต้โต๊ะ หรือว่าเงินที่ได้จากคนหยิบยื่นให้จากความเสน่หานะคะ รวมทั้งเงินประกันหรือเงินในสไตล์เหมือนทุกขลาภด้วยค่ะ ต่อมาในด้านของการงานนะคะ ดาวการงานของท่านนะคะ คือดาวเสาร์ ซึ่งดาวเสาร์ดวงนี้ยังคงลอยอยู่ในเรือนวินาศนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่มีโอกาสของการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงในด้านของการงาน เป็นช่วงจังหวะของเหมือนกับว่าอารมณ์เบื่องานนะคะ อยากเปลี่ยนงานค่ะ และท่านยังมีโอกาสของการที่ อ่า ได้ภาระความรับผิดชอบเข้ามานะคะ หรือว่าเกณฑ์ของการที่เหมือนถูกโยนงานบางอย่างให้ท่านต้องมาช่วยรับผิดชอบ หรือว่าช่วยแก้ไขค่ะ แล้วก็ยังเป็นภาวะของการที่จะมีภาวะของการเหนื่อยสักนิดนึงค่ะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือการติดต่อประสานงานนะคะ ต่อมาในด้านของความรักค่ะ ดาวคู่ครองคนรักของท่านนะคะ คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์คือเลขหก ซึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตราธิบดีนะคะ ตั้งแต่วันที่สอง จนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ ส่งผลให้ท่านที่มีคู่นะคะ คู่ครองจะเป็นเหมือนสายเปย์ สามารถเปย์หรือเป็น เอ ที เอ็ม ให้ท่านได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ท่านจะต้องระวังนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้คือเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเรื่องรักซ้อน รักสามเศร้าค่ะ ทั้งสำหรับท่านที่โสดและสำหรับท่านที่มีคู่เลยนะคะ เนื่องจากว่าดาวประจำตัวท่านนั่นก็คือดาวอังคารเล็งกับดาวราหู อ่านะคะ อังคารราหูเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่รักซ้อนรักสามเศร้าค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งสำหรับท่านที่โสดและสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ ให้ระวังเรื่องของภาวะนี้นะคะ โดยเฉพาะท่านที่โสดต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ เพราะท่านมีเกณฑ์ของการได้เจอคนแบบใจถึงพึ่งได้นะคะ เข้ามาชอบพอนะคะ แต่คนคนนั้นมีโอกาสที่จะไม่ได้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมาในด้านของสุขภาพนะคะ ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับกระดูกและฟันเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ